สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการใช้โปรแกรม วอร์ม ช่องนะครับผมนะ อันดับแรกเลยนะครับ ให้เราไปที่โฟลเดอร์ config ตัวนี้นะครับ เมื่อเราเข้าเข้ามาที่โฟลเดอร์ config ตัวนี้แล้วนะ ให้เรามาเพิ่มประโยคที่เราจะใช้คอมเมนต์นะครับ ในไฟล์นี้เลย comment warm เมื่อเปิดไฟล์นี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เราพิมพ์ประโยคที่เราต้องการให้ให้ตัวโปรแกรมตัวบอทของเราไปคอมเมนต์นะครับหนึ่งบรรทัดต่อหนึ่งชุดนะครับ อย่างอย่างอันเนี้ยผมพิมพ์ไว้สามบรรทัดเนาะ โปรแกรมก็จะสุ่มนะครับสามบรรทัดนี้ไปคอมเมนต์นะครับผมนะ เมื่อพิมพ์เสร็จเรียบร้อยนะครับ กดปิดแล้วกดเซฟได้เลยครับ เมื่อตั้งค่าคอมเมนต์เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราไปที่เข้าไปที่แอป TikTok เป็ดดำนะครับ แล้วเข้าไปที่ Live ครับ เปิดดูไลฟ์ทิ้งไว้นะครับ แล้วก็เปิดโปรแกรมขึ้นมา เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ โปรแกรมจะถามว่าเราจะเลื่อนจอที่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับผม ตัวนี้นะครับไม่แนะนำให้ตั้งเปอร์เซ็นต์ที่เยอะเกินไปนะครับ อย่างของผมจะใช้ ห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ ในการเลื่อนจอนะครับ ก็คือสุ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ ในการเลื่อนจอในกรณีที่เรามีเปิดหลายๆเครื่องวอร์มเนาะ มันจะจะวิ่งทำงานสลับกันไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อมันสลับมาทำงานที่จอนี้นะครับ มันก็จะมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ในการเลื่อนจอนะครับ เปอร์เซ็นต์เคาะใจนะครับ ผมจะใส่อยู่ที่ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ เปอร์เซ็นต์คอมเมนต์ผมจะใส่แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าใครใส่มากไปนะครับ แทนที่การวอร์มมันจะเห็นผลดีนะครับ มันจะอาจจะสแปมได้นะครับ ผมไม่แนะนำให้ใส่เยอะเกินไปนะครับ เมื่อใส่เสร็จทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเห็นไหม ตรงตรงข้างล่างเขาจะขึ้นขึ้นสถานะบอกเรานะครับ แต่เนี่ยผมดึงเมาส์มาเมื่อกี้เห็นไหมว่าเขาจะเลื่อนจอแต่ผมแย่งเมาส์มานะครับ เมื่อเปิดโปรแกรมของผมแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัววอร์มหรือโปรแกรมจิ๊กซอว์ตัวนี้นะครับ ปล่อยมือออกจากเมาส์เลยนะครับ ไม่งั้นโปรแกรมอาจจะทำงานผิดพลาดได้นะครับผมนะ แล้วก็สำหรับโปรแกรมวอร์มช่องนะครับ ก็จะใช้ได้เฉพาะเลเวลเจ็ดเท่านั้นนะครับ เลเวลเจ็ดเนี่ยจะได้เฉพาะลูกศิษย์ในคลาสของผมเท่านั้นนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ